สวัสดีค่ะ วันนี้มาคุยกันอีกแล้ว หัวยุ่งเหมือนเดิม หัวยุ่งเหมือนเดิม วันนี้จะมาคุยเรื่องคนที่ฝากโฆษณาไว้นะคะ ขออนุญาตทำผมไปด้วยนะคะ เผื่อใครที่ยังทำไม่เป็นอาจจะดูวิธีไปด้วยแล้วก็ <coughs> อาจจะเป็นความรู้นิดหน่อยอะค่ะ จริงๆแล้วก็จะมาคุยเรื่องฝากโฆษณานะคะ คนที่ฝากโฆษณาไว้นะคะ บางทีเดี๋ยวเผื่อลืมอะค่ะ ถ้าเกิดยังไงก็ให้ฝากไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ บางทีถ้าเกิดไปดูตรง Messenger แล้วเดี๋ยวกลัวลืมอะค่ะ กลัวลืมบางทีไม่ได้เข้าไปดู คือเข้าไปดูตรงนั้นบางทีแบบดูไม่ทั่วนะคะ ก็คืออยากจะบอกว่า <coughs> ให้ฝากไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ <coughs> เพราะว่าจะมาย้อนมาดูง่ายฝ่าค่ะ ก็คุยไปทำผมไปนิดนึงนะคะ ขออนุญาต เพราะว่าหัวยุ่งหัวฟูมาก บางทีก็อาจจะหนีบแค่นี้แค่ข้างหน้าบางครั้ง ตรงนี้เราก็สามารถทำเป็นลอนได้ ถ้าเราอยากจะ เราก็ใส่ ช่วงนี้ใส่มูสได้ วิธีแต่งทรงผม เดี๋ยวขอตรงนี้ตรงอีกนิดนึง ข้างหลังก็จะหยิกๆหน่อยนึง เหมือนผมที่ว่ามันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ผมเขาเรียกอะไรอะข้างหน้าตรง คือดัดแต่ปลายนะคะ ช่วงนั้นมันจะมีช่วงหนึ่งที่ฮิตทรงผมกัน คือหยิกหยิกแต่ช่วงปลายนะคะ มันมีอยู่ช่วงหนึ่งซึ่งตอนนี้เราก็ทำได้ เราก็บางทีเราก็สามารถเอามูสมาใส่ เอามูสมาใส่ให้มันหยิกได้ หรือว่าจะม้วน เอ๊ะอันนี้ไม่ได้ใส่มูสนะคะ เดี๋ยวจะลองทำให้ดู จะลองม้วนให้ดู กับคนที่ฝากโฆษณาไว้นะคะเดี๋ยว รอวันไหนว่างอีกที จะมาทำ จะมาลงให้นะคะแต่ถ้าว่าลืมของใครนะคะที่ไม่ได้มาพูด ก็ ขอให้ฝากไว้ที่ใต้คลิปวิดีโอค่ะเผื่อแบบจะได้หาง่ายๆ ถ้าฝากตรงไอ้ Messenger ข้างหลังแล้วกลัวแบบเดี๋ยวจะลืม เพราะบางทีคุยกับเพื่อนมั่งคุยกับคนนู้นมั่ง เนี่ยค่ะ อันนี้ผม ค่ะ ก็จะมาม้วนนิดนึงแต่อันนี้ไม่ได้ใส่มูสค่ะเพราะว่าไม่ได้ไปไหน แต่ถ้าจะให้เนียบๆจริงๆก็ ถ้าจะให้สวยๆจริงก็ มันก็มีหลายวิธี คือช่วงหน้าตรงแล้วก็จะทำให้ดูแบบ จะดูให้แบบว่า หน้าเราก็คือ กระชากไวนิดนึง ช่วงปลายก็แอบเซ็กซี่นิดนึง คือเป็นลอนๆ ค่ะ ให้ความรู้กันนิดนึงเรื่องทรงผมแล้วก็โฆษณา ฝากไปใต้ช่องเลยนะคะเผื่อลืม ค่ะสวัสดีค่ะ